ลูกลูกลูกไนรี่

เด็ฟ้ากูเทือพไม่ลงมาจริงๆหรอคะโอนอมอยพี่ลงไปใพี่ใหญ่เองเขาพี่เดี๋ยวรับลุมลอว่าพี่ไม่ต้องมาแล้วพี่ไเป็นไรพี่พี่ไปกูพาได้เลยพี่ก็บอกไปก็บอกวาอยู่พี่เราไ่เราไม่ต้องมา ชาคนในรถนะครับคุณไอชาคนในรถรถปดไปามาวบ้านันไม่เป็นอยู่อะไหวอยู่ไปบ้านีกไกก่อนเลยลงวไหนได้หรือเปล่าคะลงไหนจะได้คะคือประตูเปิดไม่ได้ครับเลยเข้าไปค่ะรวยเบา one <laughs> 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 on okay. Okay. <laughs> okay. okay. Oh, my God. Okay.